สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็สิพามาเฮ็ดบ่อผสมพันธุ์กบนะครับ เป็นบ่อผ้ายางนะครับ แล้วผมไปซื้อกบมาสามคู่นะครับ มาลองผสมเบิ่งนะครับ ไปเบิ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ผมครับ สามคู่ นี่ครับ อันนี้ตัวแม่ครับ ตัวแม่มันก็สิ ข้างท้องมันก็สิหยาๆ นะครับ นี่พร้อมผสมแล้วครับ นี่ข้างท้องหยาคักซาก ตัวแม่ก็สิเป็นคางเรียบๆ จังซี้นะครับ ก็สิโตใหญ่ ลักษณะของตัวแม่ก็สิโตใหญ่กว่าตัวผู้ อันนี้คือพร้อมวางไข่แล้วครับ ท้องหยากากซากเลยว่ามันขี้ตำปาดครับ อันนี้ตัวแม่นะครับ ไปเบิ่งตัวผู้กันครับ เอาใส่โอ่งไว้มันหน่อยตัว อันนี้ตัวผู้นะครับ ตัวผู้ ที่เบิ่งตัวผู้ ตัวผู้มันก็สิมีกล่องเสียงดำๆ เห็นบ่ครับ กล่องเสียง แล้วก็เอามือให้มัน คันมันพร้อมผสมมันสิกอดมือเฮาครับ ขาหน้ามัน นี่ผมถือกล้องมือเดียว เฮ็ดให้เบิ่งบ่ได้นะครับ ขาหน้ามันสิกอดมือเฮาแน่นจริงๆ มันสิพร้อมผสมครับ เดี๋ยวไปเบิ่งบ่อผสมผมเลยครับ เพิ่งเฮ็ดแล้วว่าหั่นครับ ครับ นี่ก็เป็นบ่อที่ผมเฮ็ดไว้ถ้าผสมนะครับ เป็นบ่อดิน เอาผ้ายางเฮ็ดนะครับผม อันนี้ก็สิเป็นกระเบื้องรอบนะครับ เฮ็ดง่ายๆ ประหยัดต้นทุนนะครับ อันนี้กระเบื้องเก่าผมมีอยู่แล้วครับ ได้ซื้อแค่ผ้ายางครับ 26 บาท เมตร เขาขายเมตรละ 26 บาทนะครับ ซื้อมาเมตรหนึ่ง 26 บาทครับ ผมลงทุนแค่นั้นนะครับ บ่อนี่ เอากระเบื้องเก่าที่ของผมเหลือ ใช้ระบบน้ำไว้นะครับ ผมวางท่อไว้ วางท่อไว้ก็คืออันนี้ใส่ท่อครับ เป็นวางท่อปุ๊บถอดออกก็สิเปลี่ยนถ่ายน้ำครับ มันก็สิไหลลงพี้ครับ ผมวางท่อมานะครับ นี่ครับ น้ำก็สิไหลออกมา เวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำครับ เวลา อันนี้เป็นสระปลาบ่อใหญ่ผม ไว้กักเก็บน้ำไว้แล้วเปลี่ยนน้ำ นี่ครับ ผมก็สิเปิดน้ำใส่ไว้ ให้มัน ระบบน้ำก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ปิดไว้ ปิดบ่ให้มันไหลครับ ปิดบ่ให้มันไหลก็ปิดวาล์วนะครับนะ นี่ก็สิเปิดน้ำใส่นี่ให้มันเต็มๆ ไว้ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ เราก็ขุดบ่อไว้แล้วก็ผยางก็ฝังท่อก็เอาเจาะรูผยางนะครับ เจาะรูผยางแล้วก็เอาเข็มขัดรัด เนี่ยครับ เข็มขัดรัด แค่นี้ก็อยู่แล้วครับ รัด วันนี้เราบ่ต้องการปล่อยน้ำ เราก็สวมท่อไว้ ครับ อันนี้ผมสิปล่อยคู่เดียวครับ บ่อนี่ ผสมคู่เดียว เลี้ยงไว้กินนะครับ เลี้ยงไว้กินในครัวเรือน บ่อประมาณนี้แหละครับ มีหยังก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ แต่ว่าบ่อมันก็บ่ได้เฮ็ดยากหรอกครับ เฮ็ดง่ายๆ ต้นทุน 26 บาทครับ ซื้อแค่ผยางครับ เพราะว่ากระเบื้องผมมีอยู่แล้ว กระเบื้อง แต่ว่าไปซื้อมือสองก็เป็นแผ่นละ 20 บาท มือสองก็ใส่กระเบื้องห้าแผ่นครับ มาตัดเคิ่ง ตัดเคิ่ง ใส่กระเบื้องห้าแผ่น ตัดเคิ่งก็เท่ากับ 10 แผ่นครับ 3 3 2 2 ก็เป็น 10 แผ่น เฮาซื้อมาห้าแผ่นแล้วก็มาตัดเคิ่งนะครับเนาะ ครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปในครั้งต่อๆ ไปครับ สวัสดีครับ